สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคอนเฟลกคาราเมลกันนะคะ สูตรนี้เราใช้สูตรของเชฟนุ่นนะคะ ก็จะมีเนยนะคะ นมข้นจืด เกลือ อันนี้ก็จะเป็นผงวานิลานะคะ ใช้น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงนะคะ แดงแบบสีอ่อนนะคะ อันนี้คอนเฟลกแล้วก็ครึ่งสูตรของเชฟนุ่นใช้ 600 แล้วก็เหลือ 300 อันนี้ก็หาร 2 หาร 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปเราจะทำคาราเมลก่อนนะคะ เราใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ใส่เนย ใส่น้ำตาล ทรายขาว น้ำตาลทรายแดง นมข้นจืดนะคะ แล้วก็จะเป็นผงวานิลากับเกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟคนกันนะคะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปเราก็คนให้เขาละลายนะคะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วรอให้เขาเดือด โอเค ปิดไฟเลยค่ะ เมื่อเราได้คาราเมลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทราดลงไปในคอนเฟลกแล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ ใส่ถุงมือก่อนนะ โอเค อันนี้คอนเฟลกเรานะคะ ราดวนไปนะคะ เสียดาย <laughs> แพ้นะแล้วก็ ถูๆด้วยนะคะ มันจะได้เคลือบ ทุกอนู เริ่มจะเคลือบทุกอันแล้วนะคะ โอเค ดูดีมาก ก็จะเทที่เราคลุกเคล้าแล้วลงถาด ลงที่ถาดแล้วเดี๋ยวไปอบ ที่ไฟ150องศานะคะ เปิดพัดลม 150องศานะคะ อันนี้เราหลังจากอบ 15 นาที 2 ครั้งนะคะ เราคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว เราก็จะอมให้มันเย็นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคลุกกับเม็ดมะม่วงแล้วก็ลูกเกดจ้า สีสวยนะคะ อันนี้ เราอบแล้ว แล้วก็เย็นแล้วนะคะ เนี่ยกรอบมากเลยค่ะ เสียงกรอบ แล้วก็จะเทลงไป เดี๋ยวจะคลุกกับเม็ดมะม่วงนะคะ เทลงใส่ถาดใส่คาราเมล เราก็จะใส่เม็ดมะม่วงลงไป แล้วก็ลูกเกดนะคะ คลุกเลยค่ะ เรียบร้อย แล้วก็บรรจุใส่ถุงนะจ๊ะ คอนเฟลกคาราเมลนะคะ กรอบมากเลยเสียงกรอบ เรียบร้อยแล้วจ้า คอนเฟลกคาราเมลใส่แพ็กเกจใหม่นะจ๊ะ เนื่องจากมีลูกค้าคอมเมนต์ว่าใส่ แพ็กเกจใส่ถุงมันไม่ค่อยสวย เราก็เลยไปได้แก้วนี้มานะคะ วันนี้จะส่งให้ลูกค้านะคะ หอมกรอบอร่อย หอมเนยหอม อร่อยนะคะ สูตรนี้ อร่อยมาก กินเล่นกินกับอาหารเช้า เป็นคอนเฟลกที่มีประโยชน์นะคะ สนใจติดต่อได้นะจ๊ะ ส่งทั่วประเทศจ้า อันนี้ก็ 40 บาทนะคะ จะเป็น 100 กรัมนะคะ 1 ขีด 40 บาท จะมีลูกเกด จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ คอนเฟลกอบคาราเมลนะคะ คอนเฟลกคาราเมล หอมอร่อยมากจ้า กินเพลินมาก สิบอกให้ <laughs>